อ๋อเตยล่าครับพี่น้องเตยล่า
รับเบ้าเอกเป็นนางเอกรับเบ้าเอก รับเรื่องตัดหน่อยแต่ แม่จ๋าก็เลยต้อง เบ้าเอกแหละ แม่จ๋าเพิ่นว่า
สวัสดีองค์ชายอีนี่มาจากอิตาเลียเหรอ
เอิ้นว่าพระเอกนางเอกพวกกวน คนอื่นดอกว่า ไอ้คนอื่นดอกพวกกวนนั่น พระเอกนางเอกคู่แหละ ไม่หลายจุดอยู่
เนี่ยมื้อนี้มื้อนี้ไม่คนสิเมื่อบ้านนะมื้อนี้
บ่ได้เมื่อ
เอา
บ่ได้เมื่อ แต่ว่าเมื่อ
เมื่อ
ไก่บ่
ใกล้บ่
บ่ใกล้บ้านแต่ว่าใกล้จากนี้
โอ้
คือว่ารถบัสไป
มาดูอามา
แต่ว่าพระเอกไปหา
หวานหวานนี่น้องน้องน้องนี่มันหวาน
พระเอกไปหาใจบูบ่มักจะซื้อพระเอกข่อยจะเป็นเรื่องเอาแค่จังหน่อยดอก
ปันปันหวานมาก ใจดีนะน้องต้นนาว
นั่งนั่งอาขี้เลย
ฮะ ไปเฮา
ไปทางใต้แล้วมันจะเห็นนางอยู่
ไปเฮา จะซื้อไอติมไปกินบักพร้าว โอ้เนาะ
ไอติมสวยอยู่
วะ
ไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการพี่น้องทุกๆท่าน ร่ำรวยร่ำรวย หายทุกข์หายโศกหายพยา
ปาด กล่องเขาคือสัตว์
สำหรับการแข่งขันคืนนี้
นี่น้องเพชรพลอย
ขอบคุณและสวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนี่ครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง นี่นะครับ เครื่องเสียงคืนนี้มาแล้วนะครับ ของเสี่ยนนท์เรานี่เองนะครับ เลิศเลิศเลิศวันนี้โอ้โห พี่วัดศิวดลแสนแตกอีกแล้วนะครับพี่น้อง พระสังในร่างทองนะครับ เฉลยแล้วนะครับ เฉลยแล้วพี่น้องคนที่เล่นเป็นเงาะป่านะก็คืออ้ายต้นวิมลชัยนะครับพี่ต้นของเรานี่เองนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ สังทองเงาะป่าตอนรจนาเลือกครูนะครับ พี่น้องครับสองพันยี่สิบสี่นะครับ พี่น้อง นี่อันนี้น้องพี่ฮอตดี้นะครับ แล้วก็น้องไดมอนด์นะครับปาดบักเงาะรู้สึกเป็นยังไงแน่ครับ เป็นยังไงแน่
มันเด้เนาะ
เอ้ยเป็นงอนี่หวานหวานเนาะมันเป็นเงาะกับหมาดอก
เขาก็มันนี่
เย
เจ้าเล็ดโต้นเจ้าเล็ดโตนเงาะ
อันนี้จากบ้านหาพี่วัดศิวดลใช่ไหมครับ
แค่นี้ขอบคุณบ้านที่วัดพระเอกวัดนะครับ
นี่
อ่าถึงมือแรงเรียนอีกเรื่องนี่ล่ะ
มือแดงกับ
มือแรงเรียน
มือแดงกับจังศรีสะเกษกับสังทองบ่ครับ
แม่นครับ
เลิศศรีสะเกษสังทอง
มือแรงเรียนทางท้อง
นี่ไว้ไหนองค์ชาย
เขากำลังมวนเลย
กำลังม่วนเลยกกดึงกกเหนา <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิว่าคำใหม่อยู่ เดี๋ยวมื้อนี้สิว่าคำใหม่อยู่จิ
มวนว่ามวนว่า
เดี๋ยวมื้อนี้สิว่าคำใหม่อยู่แต่ว่าบ่บอกพี่น้องหรอกว่าสิว่าอิหยังอะนะ
เอาหมูไม่ได้ใส่
แม่นบ่ไอเฮียไอเฮียหลีอ่ะ
อันนี้สามีหนู
เฮียเฮียไม่ใช่เฮียไว้ <laughs>
มามาคนคมเข้มก็เลยเลือกเอาอินเดียค่ะนะ
โอ้อินตราเดียนี้
แขกแขก
มาว่าแล้วเพิ่นมักนะ
คือว่าเลือกอันองค์ชาย
เพิ่นเห็น
ไหนไหนไหนพูดไหนไหนพูดภาษาที่พี่พี่เข็มสอนสิเอา
เกาหลี
เออ
อีอีนี่อีนี่น่ะบ่
เออไอเข็มสอนมันบ่
ไปซื้อหยังก่อนให้อ้ายซื้อหยังก่อน
ภาษาแขก
กิษณา
กิษณะ
อีนี่ซื้อกิษณะกิษดา
กฤษดากฤษดา
กิษณะ
โอ้ย
<laughs>
อินิกฤษดา
อีนี่ซื้อกิษดาแต่ว่าออกไปหน้าเวทีเดี๋ยวหลงโหลหลงโหลดตัวติดตัวแดนมุนอุ้ยปุ้ยรถมื้อนี้ขอบคุณลูกพี่นะครับที่มาเทศให้ก่อนนะครับ
ให้มาเด้อ
แต่ว่าก็บ่ได้ผลปานใดดอกมุนเอเลคือเก่า
เพราะว่าเขา
เจ้านะ
โอ้แต่ว่าวันวันแรกก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ
จับจูดเอาคือเก่า
เจ้านะจะมาให้เดี๋ยวคนเป็นอินเดียให้
ให้มานะ
โอ๊ย
แขกแขก
แขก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 สิ
พี่น้องอยากเบิ่งความห้าเบิ่งในกลุ่มครับ
อ่า
แขกจะได้สิมาให้
ในอันกลุ่มปิด
มาแล้วเขาขอมีกลุ่มดิ
เขาก็สิมีกลุ่มปิดคือเก่า
แม่มาแล้วมีกลุ่มปิดละกะ
มีกลุ่มเปิด
มื้อแรกมีกลุ่มปิดครับแต่ว่าก่อนกลุ่มปิดเราก็มีกลุ่มเปิดให้เบิ่งอยู่นะครับพี่น้อง
ใช่ต้องต้องต้องบอกว่าจะได้ดูอีนางบันทุมมาเอาคืนนางอัคคี
นี่
โอ้ยได้ดูแล้วติดตามทางช่องทางจักรพันธ์พล Official นะครับได้ดูแล้วนะครับ
คนมีคลิป
อ่ะ
มีมีมีหลายอย่างเฮียเรื่องไม่
ใช่มีอะไรให้
มีหลายอย่างมาก
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเลย
สมัครเข้ากลุ่มเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ซื้อกลุ่มเข้าบัตรเลยนะครับ
วันไหนถ้ามีแขกรับเชิญหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับแต่ไม่มีแขกรับเชิญหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ
เบ๊ปากกระเด็กเป๊ะเด็กเบ๊เด้อ
เฮ้ยบีครับบีเนี่ย มื้อนี้ล่ะเฮ็ดปทุมมาเบะปากใส่นางอัคคี นางอัคคี อันค่ากาแฟ
เขาอ่านเขาทักทายแบบฝรั่ง วงเราต้องโกอินเตอร์เฮ้ยเลยเลย
อินเดียเว้ยอินเดีย
อินเดียยังไม่ให้
ให้อยู่
เดี๋ยวเชียร์ก่อนอินเดีย
ให้มา
ให้
ให้อยู่
ให้นี่ให้ไฟให้ญี่ปุ่น
ว่าเราไปหน้ามาแล้วเรียกว่าให้
ลงข้างยกเป็นพี่น้องกัน
เราไปหน้ามาแล้วเรียกว่าให้แล้วว่าให้ให้จอคือไดบุ <laughs> เอาให้ว่าแสนแตก นี่
เฮ้ยวัดวัดดีครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ ล่องแตงดำใส่กันด้วย
นี่ พระสังในร่างเหลือง
สังกับพระเงาะไหม
ร่างทอง
อันนี้อันนี้ถอดออกแล้วได้
อันนี้ถอดออกแล้ว
หน้าตาเหือนนี่ดิ
คือเหรอเนาะ
แตงดำแตงดำคู่กันเครื่องสังเครื่องงอรุ่นนี้ไม่แต่เต่าเนาะ
ว้าย อุ้ยมีอะไรจะแก้ข่าวไหมครับ
ถึงกับอึ้งเลยครับ
<laughs>
มันแก้ไม่ได้หลักฐานเขา
เออ
หลักฐานก็อยู่ที่เขา
เออ
ทางที่อยู่ต้นท่วง
เอออยู่ที่เขาใช่ไหมไหน
กูบอกแล้วมึงจะทวงเขา
แล้วหน่อยมา
วัดมาหาผมดิ
ไอ้จะติดบทเงาะบอก ไปฟังอยู่ข้างล่างเสียงเจ้าเนี่ยพระเอกเสียงเจ้าเสียงเงาะ ที่ละมา
<laughs>
เออ
หลงเลยเนาะหลงเลยเนาะ
มันลงกัน
พี่น้องผม
มันเด่นเคียมมาได้อีหลีได้
ไม่ได้ดอก
มันจะต้อง
อัน จะได้ภาษาออกมาขึ้นกับเราทาเสียงหัวเราอยู่ <laughs> มันจะภาษาสีหัวความนี่
สองพันยี่สิบสี่แหละครับ
แม่นบอ
ไม่แล้วเวอร์ชันไม่แล้วคนละเวอร์ชัน
ร่างสมองเป็นเวอร์ชันใหม่
เนี่ย เอาสุกๆมัน
อุ้ยแต่ว่างอมันคือเดีดโดดีดดงอยู่
ถามว่าหมูซื้อ
เจอกันไม่มือแรกมันบ่
ความหมูซื้อพี่น้องตัวอยู่ในกลุ่มปิดจังสิได้เบิ่ง เป็นจังไดพี่น้องคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อแต่ว่าล่าสุดว่า ล่าสุดไอ้งอว่าเหล็กเสีย หาเห็นไปเห็นแล้วบ่
แรกเลย
ไม่แรกก็ไปเอาแม่แม่ขั้นเท้า ให้บายนะเด้อ
สาธุ
ทานฟอร์เมอร์ได้ ทานฟอร์เมอร์ นางไม้ งามบ่
สวยมากเลย
แบบสับแบบใหม่
เหมือนออ t ติมัสอะออ t ติมัส ออ t ติมัสแต่ถ้าสีเหลืองแต่ถ้าสีเหลืองจะเป็นบับเบิ้ลบี ไอ้
ไปสองหมื่น
ออ t ติมัส ชุดเพชรมาในครับออ t ติมัสให้เสียงภาษาไทยโดยยำรวมมิตร
ฮะ
พันบ่มีด
อาติ
เออพันบ่มิดมันล้วนบ่
โอเค
มันอ้วนหลาย พระสัน พันบ่มี
พระสันดอกโอ้ยประมาณพระสันล่างล่างทอง
สหมิตรสห
มาสั่งล่าง
พ่อสังร่างทอง
สหมิตรทัวร์ภูมิใจเสนอ
อ๋อ
ทรานฟอร์เมอร์
มีเหรอ
กกายเขาดำอยู่นี่ดิกายเขายังดำ
ชุดนี้แสนสองพี่น้อง
อ๋อตอนนี้เปลี่ยนกันถอดบ่
ทรานฟอร์เมอร์
ถอด
ถอดแล้ว
ถอดมาว่างไว้แล้ว
ถอดเบิ้งของกันไปว่าผู้ใดอะไรถอดเบิ้งของกันไป ได้เบิ้งของกันไป
อ้าย
ยังอ่ะ
ยังถาดวัด
เอายืมมันคือเบลงคักแต่สู
ถามมายังย่ายย่าย
บ่กินนั่นที่ไปบ่กินเขานั่น
ย่ายสิเว้าหยัง
อ่า
ยาโอ้ไฟเป็นยา
<laughs>
ผู้เบบ่ได้ปานนั้นเด้อสูงคือเบได้ก็เอาเบมาก็หนึ่งสองสาม
ปากแล้วหีงัว
ฮะโมแมน
ใหญ่
วัดลองเบมันเด้อวัดเบเออเดือนเบว่าซ้ำมันเพื่อตึงโบท็อกไง
อีหยัง อีหยัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึงโบท็อก
อุ้ย
แต่มัน
<laughs>
แต่มันยิ้มมันก็ยิ้มมาออกอยู่มันดึงอัดลงมาไปเปียง
มันคือหมูมันคือหมูแม่จามแต่ว่างั้น <laughs>
เงาะนะครับผมเงาะเงาะนี่การอาบน้ำคือเงาะเก่าเนี่ยโอ้ยน่าอาบน้ำไปเด้อ
โอ๊ย
เงาะ
เงาะเก่าน้ำก็อาบเด้
เงาะ เงาะปีกไก่ว่าเป็นเงาะธรรมดาไหมครับ
นี่รถเดินทางสุดนี่
เงาะอย่าง
เงาะก็เป็นเงาะธรรมดาเงาะวัดเงาะปีนี้ก็บ่เป็นเงาะธรรมดา
เงาะอย่าง เงาะอย่าง
ว้าย
ต้นเงาะ
หนึ่งสองสาม
<laughs>
หัวเรายังไรแท้
เอาคือหัวหน่อยแท้โอ้ย
อืมย่าตายแล้ว
<laughs> นี่ใช่ไหม
เขาวันไหนอ่ะ
กลิ่นที่อยู่บนกลิ่นที่อยู่ไอ้บนลมเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ใช่กี่นี่แหละ
โอ้ขึ้นไป
อันนี้
ขึ้นไปชั้นดนตรีชัดมากโอ้แต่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 
ไอ้มันย่าตายแล้ว
ทำไม
ป่าไม่ใช่เรื่องตลกนะ ทีแรกนึกว่ากินขี้หมู
<laughs>
กินมาจาก
กินมาจากยื้อเหรออะ
เดี๋ยวว่ากินกินขี้หมูแรงกินปากโอ้
เอ้ย
ต้องใส่หมายเลขสองทีเด้
เดี๋ยวทำอะไรก็ระวังเพื่อนเขาเป็นลมนะเหยอะ
โอ้ เยอะทำอะไรก็เกรงใจหน่อยเกรงใจแบบคนอื่นก็เหม็นเหมือนกัน
ทีแรกก็ว่าชินขี้หมูแล้วแหละแต่มันไม่ใช่แล้วแหละ ที่แรกอะตลกที่แรก โอ้มันเรื่องแถว
เอาหลังๆมันเป็นแถว
อะฮะบออันกินหลังๆมานี่กินมันเริ่มไต่ร่มมาแล้ว
พี่น้อง
เริ่มออกจากคอกแล้วนะ
เดินเวทีนี่
ห้องเหลืองอำลามด้วยครับ ผมเพิ่งเหลี่ยมเนาะ
สังถอนรูปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอการใช้เราจังหวะจะจะเดี๋ยวไปออกไปเบิ่งจะบอก
ผู้ใดผู้ชั่วมาขึ้นเอาภาษาคือว่าตลกแต่ว่านะ
นะ
<laughs>
คือเคียมจ้ะคือเคียมจ้ะว่านะว่ากันยืนเดียวตั้งบนหัวหลอด
เอา
ว่าอีหยังมาไอ้เพราะว่าเจ้าเสียงเจ้ามันก็คือเสียงพระเอกเพราะว่ามันเงาะพะนามอีหาละ
เสียงมันขึ้นมันเสียงหัวออกมาแม่จะไปภาษาตัวนี้
แล้วพอพอพอประมาณกลางแบก
ไป เฮ้ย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 
ไปบ้านเฮา
ได้ ได้
มาสวนแท้
คือจะแบกปลาม่านมันนะ
มาเครื่องกระถาฟังกันได้ผมอาอึ้มนะแม่
บ่บ่อึม อ่า
ตะระนองตองแตง
ลืมดิ
เอาครบแปลว่าก็ไปว่าซั่น <laughs> อุ้ยสะอ่อนหลายพี่น้อง
เป็นอัน อันเป็นต้านงอเนาะบัดนี้ว่าเป็นภาษา เน็ตเป็นไงวะ
พี่ตานะครับ นี่
เน็ตเป็นไงวะ
นี่วันนี้เป็นร่างทองพระสังวันแรกนะครับ วันนี้ก็วันอีกวันหนึ่งนะครับศรีสะเกษลำสังทองเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ
จริงเหรอ
ติดตามได้นะครับ ทางช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ ช่องนี้ช่องเดียวนะครับพี่น้องครับอยู่ที่ช่องอื่นเด้ออี
เพื่อนเดี๋ยว
ฮะช่องอื่นกับเพิ่นกระทายอยู่นั่นแหละแต่ว่าช่องนี้มันกระซัดแล้วนะ <laughs> โอ้นี่เด้ช่องปาโก้นะพี่น้องช่องปาโก้แล้วเพิ่น
เหลี่ยมกันขาดมาก
Official ด้วยครับเด้อปาโก้รถบ้านเฮาครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พี่น้องครับ อันป้ามื้อนี้ก็ไกลเติบนี่ให้เขานอน ให้เขานอนยาวๆตื่นงานแล้วก็ลงอาบน้ำเลย รถติดแน่นอนครับพี่น้องศรีสะเกษ <laughs> เส้นสองสี่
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 บอกเลขเพิ่นติ
ฮะบ่แม่นเส้นสองสี่แล้วก็เส้นสองสองหกติดแน่นอน
สองสี่แปดเด้
อ่ะถ้าจะไปทางไหน
ฮะ
ทางหลักอย่าง ก็ได้ไปแล้วเออ
อันนี้ก็
ครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ระเบิด Official นะครับฝากไปก็พี่น้องเดี๋ยวรถจะติดนะครับ พี่น้องครับที่เมื่อบ้านนะครับบ๊ายบาย